มีใครอยากทราบบ้างครับว่าเทคนิคการดึงหน้าดึงคอแบบเก่าแบบใหม่ Old New Modern Technique เนี่ยมันต่างกันยังไงนะการรักษามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนก็คงทราบแล้วเนาะว่ามีความรู้ในแหล่งวิชาการเยอะแยะนะครับว่าการดึงหน้าโดยทั่วไปมีสองเทคนิคเนาะแบบตื้นก็คือแพทย์ก็จะเลาะใต้ผิวหนังใต้ชั้นไขมัน หรือที่เราเรียกว่า subcutaneous facelift แบบนี้เนี่ยแผลหายเร็วแต่ผลอยู่ไม่นาน และที่สำคัญนะมีแรงตึงที่แผลผ่าตัดทำให้เกิดแผลเป็นได้ง่าย อีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าการดึงหน้าชั้นลึก หรือ deep plane facelift นะครับก็คือการที่เราไปดึงที่ชั้น S M A S หรือ S M A S lift นั่นเองนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้แค่นี้ไม่พอนะเพราะการดึง S M A S เนี่ยมีหลายเทคนิคมาก หมอจะเล่าให้ฟังนะครับว่าโดยปกติเราดึง S M A S เนี่ยมี สอง แบบนะแบบแรกคือเราไม่มีการเลาะใต้ชั้นที่ลึกกว่า S M A S คือทำง่าย อาจจะมีการเย็บหรือรั้งบริเวณ S M A S แล้วก็ดึง โดยที่ไม่ต้องเลาะใต้ S M A S เราเรียกว่า S M A S plication หรืออาจจะเป็นเรื่องของการทำ S M A S imbrication ก็คือตัดเลื่อน S M A S แต่ไม่มีการเลาะกว้าง เพราะฉะนั้นการผ่าตัดแบบนี้เนี่ยได้ผลดีกว่าแบบผ่าตัดชั้นตื้น แต่ผลของการดึงหน้าก็ไม่ได้นานพอที่เราจะฝากฝังมันได้ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคนิคการดึง S M A S แบบที่ได้ผลดีขึ้น ซึ่งเราเรียกว่าการดึง Deep Plane ก็คือการเลาะชั้น S M A S เนี่ยไปตามบริเวณที่เราต้องการครับ และที่สำคัญเนี่ยหมอจะต้องเลาะเอ็นยึดหน้านะหรือตะปูตอกหน้านะให้ขาดออกจากกัน เพื่อเราจะได้ดึง S M A S ให้ได้มากที่สุด ตรงเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่า Deep Plane Facelift ซึ่งการดึงแบบ Deep Plane Facelift แบบนี้เนี่ยปัจจุบันยังสามารถที่จะแบ่งออกเป็น สอง แบบ แบบที่เราเลาะ S M A S ตั้งแต่บริเวณคอ แล้วก็บริเวณแก้มขึ้นไปสูงสุดแค่บริเวณโหนกแก้มตรงนี้นะครับ การดึงแบบนี้ถึงจะดึงแบบ Deep Plane แต่ดึงถึงแค่นี้ ประโยชน์ของเขาก็จะได้ในเรื่องของ lower face ก็คือหมาจูกับร่องน้ำหมากกับมุมปากเล็กน้อย แต่เขาดึงร่องแก้มไม่ค่อยได้ จึงมีเทคนิคการดึงหน้าอีกแบบหนึ่ง เราเรียกว่า High S M A S Technique คือเราดึงตั้งแต่ต้นคอ แก้มเนาะเลยค่อมโหนกแก้มขึ้นไปจนถึงขมับส่วนล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นการดึงแบบ High S M A S Technique เนี่ยหมอจะสามารถที่จะดึงบริเวณใต้ตาเห็นไหมครับ ตึงขึ้นด้วย มุมปากกับร่องแก้ม ก็จะได้ผลดีที่สุดในเทคนิคแบบนี้ การดึงแบบ Deep Plane เนี่ยข้อดีของเขานอกจากมันได้ผลตามที่หมอพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยผลของการดึงหน้ามันก็จะอยู่ได้นานนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราดึง S M A S เป็นหลัก ผลของการดึงหน้าก็จะดูธรรมชาติ และที่สำคัญหมอก็ไม่ต้องเลาะผิวหนังเนี่ยเยอะ ก็จะเหมาะสำหรับเคสที่ต้องแก้ไข หรือว่าคนที่อาจจะมีภาวะผิวหนังที่ไม่ค่อยปกติมาก ก็จะเหมาะสำหรับเทคนิคนี้สำหรับ Doctor Gorn ของเรานะครับ เราก็เลือกการดึงหน้าแบบ modern เทคนิคแบบนี้ เพราะเขามีข้อดีหลายอย่าง และที่สำคัญเนี่ยปัจจุบันเนี่ย การพิจารณาว่าจะดึงแบบให้ลึกต่อ SMAS เป็น low เป็น high แล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หมอผ่าตัดจะต้องทำเพิ่มเติมในคนไข้แต่ละราย เพราะแต่ละคนเนี่ยโครงหน้าก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น คนที่chubby cheek แก้มย้วยตั้งแต่เด็กนะครับ มีภาวะไขมันกระพุ้งแก้มเนี่ยค่อนข้างเยอะ แพทย์เองก็จะพิจารณาว่าจะตัดออกบางส่วนไหม บางส่วนเนี่ยที่เหลือไว้โยกนะแขวนขึ้นไปถมนะโดยเฉพาะคนที่มีภาวะ โบตรงใต้โหนกแก้มเนี่ยการทำแบบนี้ก็จะเหมาะมาก หรือบางคนเนี่ย ไขมันตรงก่อนจะถึงหมาจูตรงนี้ร่องน้ำหมากตรงนี้เยอะ บางครั้งจำเป็นจะต้องดูดไขมันตรงนี้ออกร่วมด้วย หรือบางคนใต้ตาเนี่ยกับขมับดูโบลึก ดึงตึงและหน้ายังดูเหนื่อยอยู่ ก็อาจจะพิจารณาที่จะเติมไขมันหรือ fat graft เข้าไปด้วยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอเนี่ยอย่างเช่นมีภาวะคอไก่งวงครับอยู่ไว้ตรงนี้เยอะๆเป็นเส้น อาจจะต้องพิจารณาในการที่จะรวบตึงกล้ามเนื้อ platysma ของคอนะเพื่อให้กำจัดไก่งวงออกไปได้ หรือบางคนเนี่ยไขมันใต้กล้ามเนื้อเนี่ยเขาค่อนข้างเยอะเลย การดูดไขมันมันไม่พอนะอาจจะต้องมีวิธีพิจารณาที่จะผ่าตัด ออกโดยตรง หรือบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาที่ ทำให้การดึงคอเนี่ยไม่ได้ผลหรือยังมีจุดบกพร่องก็คือต่อมน้ำลายบริเวณใต้คางตรงนี้ครับ มันมีการย้วยหรือมันโต กว่าปกติทำให้ดึงคอและคอไม่เรียบ แพทย์ก็อาจจะพิจารณาในการที่จะแขวนให้มันตึง หรือบางเคสเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาตัดออกบางส่วนอย่างเงี้ยเป็นต้น จะเห็นว่าการดึงหน้าแบบสมัยใหม่เนี่ย เราไม่ได้ดึงหน้าดึงคออย่างเดียว ด้วยเทคนิคที่ดีอย่างเดียว แต่บางครั้งเนี่ยแพทย์จะต้องพิจารณาแก้ไขจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้หน้าและคอเนี่ยดูสมดุลแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญอยู่ได้นาน คุ้มกับที่เราเสียเวลาเจ็บตัวด้วย และที่สำคัญจะต้องปลอดภัย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สนใจการดึงหน้าดึงคอ ก็คงจำเป็นจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้แพทย์เนี่ยเขาได้ประเมินแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดว่าเราควรจะใช้เทคนิคอะไร ควรจะทำอะไรเสริมไหม เพื่อให้ผลของการผ่าตัดเนี่ย มันได้ดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับสำหรับท้ายนี้หมอก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแล้วก็สาระดีๆแบบนี้ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ฟังหมอแล้วมีข้อสงสัยประการใดฝากเม้นใต้คลิป แล้วเดี๋ยวหมอจะมาตอบให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ